ฉันคือโดโอซาพลาสแอนทาเนียเทพธิดาแห่งความจริง ฉันอยู่กองกำลังแสงของสหพันธ์กาแล็กติกสากล ฉันขอแจ้งคุณว่าการยกระดับโลกใหม่กำลังถูกสร้างขึ้น ด้วยความร่วมมือของทีมภาคพื้นและทีมงานฟ้า ทุกภาคส่วนเร่งดำเนินการเพื่อรูปแบบการดำรงอยู่อย่างอิสระและสร้างสรรค์ความสามัคคีสงบสันติอย่างเท่าเทียมยุติธรรม ในรูปแบบสังคม วิวัฒนาการ เธอที่รักใจเย็นกันนะฉันคือผู้พิทักษ์ช่วยเหลือคนทุกคน ทุกสิ่งที่คุณกำลังทำฉันส่งเสริมเสมอแต่ไม่แทรกแซง ทีมเราทุกสร้างคลื่นแสงสีเขียวและทีมอื่นๆๆจากทุกภาคส่วนก็ได้ช่วยเหลือปกป้อง คุ้มกันคุณอยู่ ที่รักทุกคนเราคือพาลาสแอนทาเนียเราคือความจริงตอนนี้เราได้รื้อถอนกองกำลังฝ่ายมืดที่อยู่ใต้ดินใต้น้ำที่เป็นศูนย์กลางการแพร่กระจายข่าวและเป็นศูนย์บัญชาการกองกำลังฝ่ายมืดเราได้รื้อถอนและปิดสถานีของพวกเขาหมดแล้วมีหลายคนอ้างว่าเป็นแหล่งข่าวฝ่ายแสงแต่จริงๆพวกเขามาจากกองกำลัง ฝ่ายมืด ที่รักทุกคนเราแอนทาเนียเทพธิดาแห่งความจริง เรากล่าวแต่ความจริงเราได้ให้บริการเพื่อคุณเสมอ ปกป้องการสมรอยจากพวกอิลลูมินาติโดยเราได้จัดการทุกระบบให้เปลี่ยนไปสู่ระบบที่เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างบูรณาการเป็นระบบจัดสวัสดิการเพื่อนำความเสมอภาคมาสู่ประชาชนทุกคนอย่างไร้พรมแดนหยุดได้ล้มไฟมืดในการสร้างเหตุการณ์ที่เอาคนใดๆให้เราเปลี่ยนพลังงานจากลบเป็นบวกเปลี่ยนไว้ให้คุณเปลี่ยนเม็ดเป็นเพียงควอนตัมที่ใช้แสงพลาสมาสามารถสแกนได้ทุกอนุโสและทุกระบบถึงระดับ ดี เอ็น เอ โดยใช้แสงพลาสมาปลูกถ่ายอวัยวะเนื้อเยื่อผิวหนังและการย้อนวัยเป็นการเปลี่ยนโครงสร้างโมเลกุลในระดับนิวคลีโอไทด์ใน ดี เอ็น เอ ของคุณ ช่วยกำจัดพลังงานออกค้างและพลังงานที่เป็นอุปสรรคการมีชีวิตสงบสุขได้ เจตจำนงของเราคือให้สวัสดิการที่เข้าถึงประชาชนทุกระดับอย่างทั่วถึงโดยตัดวงจรฝ่ายมืดเปิดระวังการรักษาด้วยสารเคมีและการค้ากำไรจากพวกบริษัทยาที่ทำร้ายมนุษย์โดยการสร้างความร่ำรวยจากเงาโดยเรามีเทคโนโลยีระดับสูงเรื่อง เตียงเม็ดเปียก ใช้งาน บัดนี้ได้เปลี่ยนพลังงานไปสู่โลกใหม่เป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ยิ่งใหญ่ ในเวลานุ่งรถนั่นคือแผนการ ของพระเจ้า
เราคือแอนทีเนีย เทพธิดาแห่งความจริง